นะครับ ไก่เชลยครับ ตัวที่ถ่ายคลิปวันก่อนนะครับ ผมลองเอาปักหลักดูนะครับ ไม่ค่อยดึงขาเท่าไหร่นะครับ แต่ดึงบ้างนะครับ ผมโรยโรยข้าวไว้กับพื้นนะครับ กล้าจิกกินแล้วนะครับ เอาลงทุกวันทุกวันไม่นิ่งให้มันรู้ไปครับ เจ้าเดี๋ยวจะตั้งชื่อให้นะครับ ตัวนี้จะออกหน้าดำๆนิดๆนะครับ ติดหน้าดำหน่อยนะครับ เชลยป่านะครับ แต่ยังไม่กล้าออกเสียงออกอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ เพิ่งได้มาวันที่สามวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ เริ่มไม่ค่อยดึงขาแต่ก็ดึงหน่อยหน่อยแต่ก็ดึงหน่อยแหละครับ แต่ถือว่านิ่งพอใช้ได้ครับ นิ่งใช้ได้เลยครับ ปักหลักกล้าจิกข้าวกินบนพื้นก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ ผมจะไว้ปีหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่ปล่อยตัวเมียนะครับ ไม่ปล่อยทับตัวเมียนะครับ ผมจะเอาขึ้นคอนไว้ปีหน้าผมจะออกฝึกให้ดูนะครับ ยังงงๆกับเชือกอยู่นะครับ แต่ก็ยังจิกข้าวกับพื้นกินนะครับกล้าขันเมื่อไหร่ก็ออกป่าเลยนะครับ ตัวนี้ <laughs> ลองดูนะครับ ผมเลี้ยงเชลยมาสองสามตัวแล้วนะครับ พอเริ่มนิ่งพวกก็มาแบ่งเอาไปหมดเลยนะครับ ไม่มีเหลือสักตัวเลยนะครับ ฝากติดตามสายความคนต่อนกด้วยนะครับ สายความสุรินทร์ครับ